สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ พามาดูต้นแมงลักนะคะ ฟื้นฟูต้นแมงลัก กำลังงามค่ะ ไว้ข้างบ้าน อยู่ลึกๆเข้าไปก็จะมี แยกประเภทนะคะ ขยับเข้าไปก็เป็นต้น อ่า อะไรนะที่ ยี่หร่า อืม นี่ค่ะ ประมาณยี่หร่า แล้วก็ใกล้ๆก็ต้น คะน้าชายา ซึ่งต้นมันก็ประมาณสูงมากนะ คะน้าชายา อยู่ข้างบ้านสูงมาก เดี๋ยวจะตัดกิ่ง เนี่ย เนี่ย ติดกับมะยม มะยมแล้วก็ต้นไม้อื่น ประมาณเวลา มีข้างบ้านเยอะๆนะ เราก็อยากให้ร่มๆเนาะ เราจะเอาต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ติดกำแพงหมด พยายามขยับ ติดกำแพง เหมือนกับต้นเนี่ย อันนี้ค่ะ ต้นดอกแก้วใช่ไหม ดอกแก้วสวยๆเนี่ย เราก็จะเอาชิดชิดกำแพงใกล้กับต้นมะยมหวาน ต้นนี้ ต้นมะยมมันมีสามกลุ่มเนาะ เปรี้ยวหวานเปรี้ยว มันเกิดขึ้น เอาต้นเดียวมามันก็จะขยับ เมล็ดมันก็เกิดขึ้น เราก็เอาสงสาร ก็ขยับไปติดกำแพง แล้วก็ตัดกิ่งแต่งกิ่งให้มันเป็นร่มข้างบ้าน แต่ว่า หลังจากร่มอยู่ติดกำแพงต้นไม้สูงเนาะ ต้นไม้สูงเนาะ มีต้นกล้วยต้นอะไรประมาณเนี้ยให้ดูนะคะ ข้างบ้านเนี่ย เนี่ย ต้นดอกไม้ก็เอาไว้ติดกำแพงย้ายเมื่อวานนี้ต้นดอกอะไรก็ไม่รู้ลืม แต่ คุณสามีกับลูกสาวชอบดอกไม้อะไรต่างๆ มันต้องมีประกอบกันอยู่ในสวนครัวข้างบ้านด้วยค่ะ นี่ค่ะ ติดข้างกำแพงบ้านนะ แต่มันก็จะต้องมีกระถาง กระถางพืชผักสวนครัวนะคะนะ พริกก็เอาออกแยกออกใหม่ในตอนนี้พริก โหระพา เมื่อวานที่ถ่ายไปดูฟื้นกำลังฟื้นตัว เราเอา ฟางตัดตัดให้มัน อ่า ให้ให้มันเก็บความ เย็นไว้ว่าเรารดน้ำกลางวันมันร้อนจัดมาก เราก็ขยับจากกระถางเล็กอย่างเงี้ย ที่ว่างๆนี่ก็จะต้องหาต้นไม้อื่นเอาออกมาแยกใหม่ แล้วก็เอาขยับมาใส่กระถางใหญ่แล้วเราก็ดูแลบำรุง ไว้ทานเวลาเราจะแกง เอ่อ แกงเลียงก็มีเนี่ย เนี่ย แมงลัก แมงลักมีปลูกแมงลักนะคะ แกงเลียงบ่อยบ้านนี้ แมงลักอันนี้ยังไม่ได้ขยับขยาย เดี๋ยวจะหากระถางใหญ่กว่านี้ อันนี้มันเล็กไป หากระถางใหญ่กว่านี้แล้วก็ขยับเป็น มันมีแมงลักอยู่สาม สามกระถางเนี่ย อันนี้ใส่กระแป๋ง อันไหนที่ เรานั่นใช้ได้เราก็ทำนะคะ แล้วก็โหระพา โหระพานี่ก็ประมาณนี้ โหระพาเราก็แกง เขียวหวาน หรือเอามาทานสดๆกินกับลาบ หรือว่าอะไรต่างๆ เป็นเครื่องเคียงยำเยิมอะไรนะคะ บางอันที่คือต้องลงมาดูทุกวันเช้าๆ เจ็ดโมงลงมาดูสวนครัว เจ็ดแปดเก้าสิบสามชั่วโมงเนี่ยอ่าสามชั่วโมงอยู่กับสวนครัวข้างบ้าน เพราะบางทีช่วงนี้อย่างที่ว่าเราต้องดูแลสุขภาพถ้าเราไม่ไปไหนก็ได้ก็ดี ทานผักในบ้านเท่าที่มีซื้อที่จำเป็น แต่ส่วนใหญ่เราจะขอเบอร์โทรแม่ค้าขายผักไว้ โทรศัพท์ไปให้เขาจัดผักไว้อย่างเมื่อวานก็ กระชายก็หนึ่งกิโลให้เขามาส่งเดี๋ยวจะต้องทำน้ำกระชายไว้ ให้เขามาส่งก็คือเขาจะให้วินมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่มาวางไว้หน้าบ้านเราโอนเงินไปให้แม่ค้าประมาณนี้นะคะ หาทางให้เรา ไม่ต้องออกจากบ้านเออเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ไม่ติด อ่า โรคอ่าร้ายแรงที่ทุกคนกลัวนะคะเออแต่อย่ากลัวจัดจนเครียดนะคะหาอะไรทำในบ้านมีเยอะแยะเลยวัยเราเนี่ยก็ เหมือนเราได้ดูแลสุขภาพรับอากาศเช้าๆอยู่ข้างบ้าน เนี่ยมันมีอันนี้ต้นกระชาย กระชายนี่ปลูกมาตั้งนานแล้วนะปลูกไว้เฉยๆกระชาย ปลูกติดๆไว้เราไม่รู้ว่าเอาช่วงนี้มันเป็นกระแสเนาะแต่เราก็ยังได้ซื้ออยู่แต่ตอนก่อนเราก็จะขุดออกไป อ่าใส่แกงเลียงนิดหน่อยประมาณเนี้ยแกงเลียงหรือทำน้ำน้ำยาขนมจีนถ้วยเล็กๆทานกันเพราะทำถ้วยใหญ่ก็มัน มันเหลือเยอะ ก็จะทำตรงเนี้ยมีทั้งดอกไม้ ซึ่งคุณสามีและคุณลูกสาวชอบทั้งมีดอกไม้แล้วก็มี พืชผักสวนครัวงามๆอันนี้ก็เป็นหญ้าอะไรของจีนอะไรไม่รู้ต้องไปเปิดดูใหม่อันนี้ก็ออกยังไม่ได้บำรุงยังไม่ได้ลดไอ้ อะไรนะผักชีฝรั่งเนี่ยยังไม่ได้ลด ชีฝรั่งใช่ไหมเขาเรียกลืมละ เออนั่นแหละ ที่เราเราเอาไปใส่ต้มยำใส่อะไรกินกับ แหนมกินกับเอ้ยไม่ใช่กินกับแหนมเนืองเออใช่ใช่ อันนี้เพิ่งเพาะได้เมื่อวานนี้เพิ่งเอาออกเมื่อวานนี้ที่เพาะไว้คือผักชีนะ ผักชีเรานี่แหละเนี่ยสองกระถางทำไว้ กำลังจะออกอยู่ถ้ามันออกงามก็จะเพาะเรื่อยๆเอาเป็นว่าเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเลยผักชีนะคะประมาณเนี้ย อันนี้ก็คุณนายตื่นสายคุณสามีและลูกสาวชอบดอกไม้ก็ต้องผสมผสาน สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ